นี่เลยครับฝ่ายแดงเพชรเดินชนนะครับน้ำเงินดำเดือด
ครับดูแล้วนะครับทางด้านของเพชรเดินชน รูปร่างนี่จะเสียเปรียบนะครับแต่ว่าได้กระดูกมวยการผ่านมวยพยายามเบียดเข้าหานะครับมีเตะขาต่อยหมัดสลับโอ้โหแต่ว่าทางด้านของดำเดือดนี่ข่าวว่ากระดูกมวยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับแล้วแล้วก็วันนี้ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกด้วย เกมน่าจะเดือดแน่ครับคู่นี้เอาละครับเบียดไปเรื่อยไม่สนนี่นะครับเจาะยางเจาะไปเยอะๆนี่รับเยอะๆนี่ทำท่าจะสะดุ้งเหมือนกันนะครับดำเดือดโดนเข้าไปแต่ว่าเจาะยางคืนเอาละครับมีศอกนะครับทัดมาลานะครับโอ้โหเรียกว่าสกัดเอาไว้ไม่ปล่อยให้ทางด้านของเดินชนเล็กนี่ทำข้างเดียวเอาซ้ายซ้ายสวยครับซ้ายนี่ซ้ายยาวๆครับทางด้านของดำเดือดโอ้ยโดนหมัดครับเอาแล้วครับไม่สนต้องเบียดแล้วครับตอนนี้ต้องปล้ำในครับ
มาลุ้นกันต่อโอ้ยโดนหมัดไปหมัดแล้วนะครับน้ำเงินดำเดือดโอ้โหซ้าย ฟันเลยแรกแล้วเสียบแล้วดำเดือดดำเดือด
เอาละครับต้องเดือดแน่แล้วครับเพราะว่าในทีมงานนะครับในช่วงพักยกนี่บอกให้ดำเดือดนี่เดินเบียดเดินชนเลยนะครับสาดแข้งปล้ำในตีเข่าไปพออยู่นอกนี่มีสิทธิ์โดนเตะเจาะยางรั่วได้นะครับไม่สนนี่นะครับเบียดเข้าไปแล้วแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับทั้งหมัดทั้งศอกนี่บวกตลอดครับดำเดือดเอาละครับตอนนี้บวกแล้ว ทำให้ทางด้านของเดินชนเล็กนี่ต้องถอยไปเหมือนกันครับ
เอามาลุ้นมาลุ้นเดินชนเล็ก มา ดูแล้วดำเดือดนี่ใช้ได้นะครับกอดคอดีปล้ำดีเอ้า ไม่ไม่เกรงแล้วเพชรเดินชนเพชรเดินชนขวัญคนละเล่มขวัญคนละเล่ม
โอ้โหหนุ่มโบ๊ทหนุ่มโบ๊ทจัดมวยแบบนี้ครับทุกสัปดาห์โอ้โหตอนนี้ยังไงครับยังไงโอ้โหหมัดกับศอกหมัดกับศอกโอ้ยโอ้ยศอกหมัดศอกโอ้ย
โอ้โหแต่ทั้งคู่นี่เหนียวทั้งคู่นะครับแลกศอกกันนี่เจ็บๆทั้งนั้นนะครับแต่ยังไม่มีแผลแตกให้เห็นนะครับมาแล้วครับดำเดือดไม่สนครับตอนนี้โมโหแล้วพยายามเบียดเข้าไปแทงเข่าโอ้โห เอาแล้วครับพอทำได้นี่เสียงเชียร์นี่ก็หึมเหมือนกัน ยกนี้นะครับเชื่อว่าเกมการชกนี่น่าจะเดือดกว่ายกที่สามแน่นะครับเพราะต่างฝ่ายนี่ต่างให้เดินด้วยกันเอาละครับเป็นทางดำเดือดนะครับพยายามจะเบียดเข้าหาแต่ว่าเพชรเดินชนนี่ก็ชิงเดินก่อนโอ้โหมีแข้งขวานำไปก่อนแล้วก็วงในเอาละครับขวางแทงตอนนี้สู้กันที่วงในครับโอ้ยดูการล็อกของเพชรเดินชนเอาละครับดูว่าล็อกนี่ได้เปรียบเลยครับตอนนี้
โอ้ยไฟแดงอืเดี๋ยวต้องดูครับดำเดือดลูกศิษย์ของท่านรองผู้การสุขทัศน์ขยับอุ้ยศอกเอาแล้วศอกเข่าเอาชุดนี้มาโชว์สวยๆอีกหน่อยดำเดือดดำเดือดอือโอ้โห มากรรมการแยกก่อนครับ
เอาละครับเรียกว่าพยายามเร่งอย่างเต็มที่เลยนะครับทางด้านของดำเดือดแล้วก็เริ่มจะทำได้ดีนะครับทั้งแข้งทั้งเข่าเอาละครับในช่วงโค้งสุดท้ายปลายยกที่สี่ดำเดือดเสียบซ้ายซ้ายเอาโอ้โหเพชรเดินชนพยายามไล่แขนนะครับแล้วก็แทงโต้โอ้ยสนุกครับคู่นี้เบียดกันถึงชิงดำแน่ครับ
ไม่รู้ละ ไม่รู้ละถั่วสุกงาไหมหรือเปล่านะครับเอาเตะยัดโอ้โหอย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำ
เอาละครับเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับทางด้านของดำเดือดออกมานี่ไล่ต่อยหมัดสับศอกเป็นการใหญ่นะครับแต่ว่าเพชรเดินชนเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเก่านะครับคอยออกแข้งวงไหนก็ล็อกเอาไว้เอาละครับแต่ว่าพยายามจะเร่งเร่งทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะโดนความเก่าของทางด้านเพชรเดินชนคอยล็อกคอยรัดเอาไว้นะครับคุมเกมเอาไว้
ครับ ต้นๆนี่ยังคู่ขี้สูสียังเบียดไปเบียดมาอยู่เลยครับโอ้โหนี่ครับ ชกไปชกมานี่กระดูกมวยแหละครับอย่างที่คุณอาสมิงขาวเรียนไว้ ค่อยๆขี่ค่อยๆขยับนำขึ้นไปโอ้โหแต่ว่าถือว่าชกดีด้วยกันทั้งคู่ครับ
แล้วก็ชูมือให้ในมวยฝ่ายแดงนะครับวันนี้ก็คือเพชรเดินชนนะครับดาบรันสารคามรุ่สิทธิ์ช่างรักชนะคะแนนดำเดือดพุ่มพันธ์ม่วงไปนะครับ